สงกรานต์ ลั่นกลางไอจีแบบนี้ จนดราม่าแฟนสำคัญกว่าลูก เนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้ไม่ได้เจอกันระหว่างสงกรานต์ เตชะณรงค์กับลูกสาวน้องปีใหม่ แต่ก่อนหน้านี้ทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ได้บอกผ่านไอจีว่าป๊าป๊าสงกรานต์จะพาน้องปีใหม่ไปซื้อจักรยานคันใหม่ด้วยตัวเอง ท่ามกลางแฟนคลับตั้งตารอชมโมเมนต์พ่อลูกหลังจากไม่ได้เจอกันนาน ขณะที่อินสตาแกรมของสงกรานต์พบว่าเขาได้ออกทริปปั่นจักรยานโพสต์ภาพปั่นจักรยานที่เขาใหญ่ ทำงานนี้ไม่พ้นเจอแซะเบาๆ เริ่มจากชาวเน็ตถามหาน้องปีใหม่ คอมเมนต์กันว่า แน่นอนจริงๆ คุณพ่อปีใหม่แล้วของปีใหม่จักรยานสีอะไรคะ พาน้องปีใหม่ไปซื้อจักรยานใหม่หรือยังคะ อย่าลืมพาหนูไปซื้อจักรยานนะคะ ดูแล้วเหมือนป๊าป๊าไม่ใส่ใจหนูปีใหม่เลย ปั่นจนอย่าลืมปีใหม่นะ รอจักรยานคันใหม่อยู่ สีอะไรคะป๊าป๊าเมื่อไหร่จะพาหนูปีใหม่ไปซื้อจักรยานใหม่คะ FC รอดูอยู่ค่ะ ทางนี้ก็มีเพื่อนเข้ามาแซวสงกรานต์ในโพสต์ที่ตัดต่อภาพปั่นจักรยานถึงอิตาลีว่า สระบุรีว่าไกลแล้วนี่ไปโรมเลยเหรอครับ อะไรจะหยุดยั้งพี่ได้ครับ สงกรานต์ตอบว่าแฟนครับ และคำนี้ทำเอาโดนแซะอีกว่าหมายความว่าตอนนี้แฟนสำคัญกว่าลูกสาวว่างั้นเถอะ เอาเป็นว่าค่อยๆคอมเมนต์กันอย่างมีสตินะจ๊ะ ชาวเน็ตเดี๋ยวก็ได้เห็นโมเมนต์ที่ทุกคนรอคอยจ้า